สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปพบกับร้านขายต้นไม้นะครับ ซึ่งเขามีต้นไม้หลากหลายนะครับ แต่ที่ผมสนใจวันนี้ก็คือต้นทำมังนะครับ ในคลิปก่อนๆผมเห็นเพื่อนๆสนใจ ผมก็เลยพาไปดูต้นเล็กๆครับ ว่าเขาปลูกกันยังไงและเขาขายต้นละกี่บาท ผมถามแม่ค้าแล้วก็บอกว่าเพาะชำเมล็ดในถุงดำนะครับ ปกติต้นทำมังเป็นไม้ยืนต้นนะครับ สามารถเอาไม้มาเป็นไม้กระดานทำบ้านได้นะครับ ก็เป็นไม้ที่ต้นใหญ่นะครับ เวลาออกดอกก็จะมีดอกบานเต็มต้นเลยนะครับ ผมยังไม่เคยเห็นต้นที่โตขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าที่ผมปลูกไว้สองต้นก็ยังไม่เคยปล่อยให้ต้นโตขนาดนี้นะครับ คือตัดยอดให้ต้นเล็กไว้นะฮะ วันนี้ผมมาแนะนำเพื่อนๆนะครับว่าถ้าอยากได้ต้นทำมังเราต้องไปซื้อที่ไหนครับ ก็ทราบกันแล้วนะครับว่าเราจะไปซื้อกันที่ร้านต้นไม้นะครับ ร้านต้นไม้ในภาคอื่นๆไม่แน่ใจว่ามีขายหรือเปล่านะครับ แต่ว่าที่ภาคใต้นี่ผมว่ามีแน่นอนนะครับ ผมอยู่จังหวัดสุราษฎร์นะครับ ก็หาซื้อง่าย เขาขายราคาต้นละ สี่สิบบาทนะครับ ก็ไม่แพงนะครับ ต้นก็ประมาณครึ่งฟุตนะครับ ความสูง ถ้าไปปลูกก็ไม่ไม่นานก็โตนะครับ แต่ว่ากว่าจะโตเต็มที่ก็หลายปีอยู่นะครับ ความพิเศษของใบทำมังก็คือมีกลิ่นฉุนเหมือนแมงดานานะครับ แล้วก็ประโยชน์ก็สามารถนำมาใช้ทำน้ำพริกได้ด้วยนะครับ ใส่แกงก็ได้ หรือทำผักสดกินก็ได้นะครับ กินกับแกงเผ็ดอร่อยอยู่ครับ ที่ผมสนใจแล้วก็หามาปลูกก็เพราะว่ามีความพิเศษของกลิ่นของใบนี่แหละครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็หามาปลูกกันได้นะครับ ราคาไม่แพงนะครับ มีประโยชน์หลายอย่าง คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ